เขาว่าวันนี้นะครับจันทร์เต็มดวงแต่คุณรู้ไหมว่าวันนี้เนี่ยเมื่อคุณผ่านวันนี้ไปแล้วนะดวงคุณกำลังจะดีขึ้น นี่คือกลุ่มราศีที่ดวงจันทร์วันนี้เนี่ยเป็นฟูลมูนก็จริงนะครับแต่ดวงอะไรอะไรอย่างกันจะดีขึ้น ตั้งใจฟังกันดีๆนะครับสี่ราศีนี้ที่ฟูลมูนผ่านไปแล้วชีวิตกำลังจะดีขึ้นในรับเดือนพฤศจิกายนครับ บอกเลยว่าเดือนตุลาหรือก่อนหน้านี้เจออะไรมาไม่เป็นไรเดือนหน้าจะเป็นเดือนของคุณนะครับ นี่คือสี่ราศีที่โดดเด่นมากเลย เริ่มกันที่ราศีแรก นั่นก็คือ ชาวราศีอะไร ชาวราศีกุมนั่นเองนะครับ ชาวราศีกุมเนี่ยผ่านอะไรมาเยอะจริงไหมครับ ถ้าจริงก็คอมเมนต์กันหน่อย ซึ่งราศีกุมเนี่ยกำลังจะดวงดีมากขึ้นในเดือนพฤศจิกาครับ และราศีที่2นะครับพลาดไม่ได้นั่นก็คือชาวราศีพฤษภนะครับพฤษภเนี่ยผมไม่ได้พูดมาช่วงหนึ่งแล้วนะมันกำลังจะค่อยๆดีขึ้นอะไรที่หนักนะมันจะทุเลาลงนะครับ และราศีที่3นะครับได้แก่ชาวราศีอะไร ชาวราศีสิงห์นั่นเองนะครับ3เนี่ยตัวสิงห์เนี่ยจากงานอะไรต่างๆ ที่รู้สึกว่าไม่เข้าที่เข้าทางมันจะเข้าที่มากเข้าทางมากขึ้นนะครับ และราศีสุดท้ายนะครับได้แก่ชาวราศีพิจิกครับสี่ราศีนี้นะครับที่ดวงกำลังจะดีขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนี่เป็นเดือนของคุณ คุณต้องเฮงต้องปังต้องทำแล้วนะ แล้วคุณจะรวยและเฮงแน่นอนครับ ถ้าเชื่อคอมเมนต์และกดแชร์ฝากเมมคลิปไว้ด้วยนะครับ